อ๋อประกันคืออะไรล่ะจ๊ะ
อ๋อประกันนะครับเดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง
อ๋อนั้นเชิญจ้ะเชิญมาทางนี้ร่มก่อน
ครับ
พ่อพ่อ มีคนมาขายประกันน่ะมาฟังเขาหน่อยสิ
ไม่ฟังหรอก
มาฟังเขาก่อน
เออเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เชิญนั่งเชิญขึ้นบ้านขึ้นมานั่งก่อนนะคะ ลูกลูกเอาน้ำมาให้แขกหน่อยสิ จ้าจ้า
จ้าจ้า
รอสักครู่นะคะ น้ำมาแล้วค่ะน้ำมาแล้ว
ขอบคุณมากครับ อืมนั่งเลย
ประกันคืออะไรล่ะคะ
ประกันคือสิ่งที่ คุณทำไว้นะคะ มันจะคุ้มครองทั้งชีวิตคุณ และเวลาคุณเกิดอุบัติเหตุหรือเสียชีวิตเราจะเอาเงินนี้มาช่วยคุณค่ะ
อ๋อ แล้วมันมีประโยชน์ยังไงบ้างคะแล้วมันเป็นยังไงเออช่วยด้านไหนบ้างคะ
ประโยชน์นะครับประโยชน์มีหลายมีหลายอย่างนะครับก็คือคุณทำประกันวันนี้เราก็จะรับ รับแบบคือแบบว่ารับประกันชีวิตคุณจนกว่าชีวิตคุณจะแบบเกิดอุบัติเหตุอย่างเงี้ยนะครับก็คือไม่ว่าคุณจะคุณจะทำวันนี้พรุ่งนี้ไปคุณมีอุบัติเหตุเราก็จะช่วยคุณไม่ว่าแบบพอลูกคุณเป็นอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีเงินกองทุนหนุนให้คุณไม่ต้องออกค่าใช้จ่ายเองนะครับแล้วก็อีกประกันอีกรูปแบบหนึ่งก็คือประกันจักรยานยนต์นะครับใช่ถ้าเกิดคุณคุณแม่ทำประกัน
อ๋อ
จักรยานยนต์ไว้ ถ้าเกิดลูกคุณขับรถไป เจออุบัติเหตุเราก็จะช่วย
อืม
เรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องรถให้เราซ่อมให้แล้วก็ค่าถ้าลูกคุณมีบาดแผลแม้แต่นิดเดียวเราก็จะออกค่ารักษาให้นะครับ
อ๋อค่ะ
แล้วก็คุณแม่สนใจที่จะทำเลยหรือเปล่าครับ
ว่ายังไงล่ะลูกหืมอยากทำกันไหม
แม่ทำเถอะนะ ทำไว้อะก็ดีนะแม่ เพราะว่าหนูอ่ะ
ทำเลยค่ะพ่ออืม
ขี่รถไปโรงเรียนทุกวันไง
พ่อว่ายังไงล่ะ
ทำดีไหมนะมันแพงอะลูกเอ้ย
วันละแค่เจ็ดบาทเองค่ะ
ทำเถอะค่ะ
อ่ะเอาก็เอาเพื่อลูก
ตกลงค่ะ
สัญญานะคะ นี่ค่ะ
แม่อะสัญญาลูก
นี่นะครับปากกาครับ
นี่ค่ะ เซ็นตรงนี้นะคะ
โอเค
โอเคครับขอบคุณมากครับ ประกันก็เสร็จสิ้นแค่นี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมีพรุ่งนี้เราจะมีบิลมาให้นะครับว่าต้องจ่ายค่าอะไรบ้าง
อ๋อค่ะ
โอเคนะครับครับมา
นะ
ค่ะแม่ แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีลูก
ไปดีๆนะระวังนะรถรามันเยอะ
ไป ระวังนะลูกนะ เออ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
ตั้งใจเรียนนะ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ ปอระวัง
เป็นไรไหมคะ
เอาก่อนหนึ่งน้อง พี่
พี่เป็นอะไรไหมคะ
โอ๊ย พี่ น้องน้องเป็นไรไหม น้อง พี่มันเจ็บอ่ะ
โอ้ยน้องแป๊บนึงนะ
โทรหาแม่ไหม
โทรหาแม่ก่อนไหมคะ
ค่ะพี่แป๊บนึงนะ
โอ๊ย โอ๊ย
อุ้ยแผลเต็มเลยอ่ะเลือดเต็มเลยอ่ะ
เจ็บไหมคะ
ฮัลโหลลูก ตอนนี้อยู่ไหนแล้วล่ะ อะไรนะเกิดอุบัติเหตุเหรอ
ตอนนี้หนูเกิดอุบัติเหตุหน้าโรงเรียนแม่รีบมาด่วนเลยนะแม่ แม่ตอนนี้น้องเจ็บหนักมากเลยอ่ะแม่เร็วๆนะ แม่เร็วๆนะแค่นี้นะ
แม่แม่เป็นอะไรแม่ใจเย็นๆนะแม่นะ อ่า เป็นอะไรแม่เป็นอะไร
ลูกเกิดอุบัติเหตุหน้าโรงเรียน
จริงเหรอแม่ ฮัลโหลประกันเหรอครับ ลูกผมเกิดอุบัติเหตุหน้าโรงเรียนครับ ให้รีบมาด่วนเลยนะครับโอเคครับขอบคุณครับ แม่เร็วๆไปหาลูกกันเร็วๆไปเร็วๆไปหาลูกกัน
น้องเป็นไรไหม โอ๊ย
ลูกเป็นอะไรไหมลูก ลูก
ลูก
เป็นอะไรไหมลูกน้องเป็นอะไรไหมลูก
งาน
เป็นอะไรไหมลูก
เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับ
เป็นไงบ้างคะ เนี่ยค่ะพี่คะรถล้มอะค่ะพี่ เนี่ยค่ะ
เดี๋ยวพี่จะขอถ่ายรูปเป็นหลักฐานนิดนึงนะครับ
ไหวไหมลูก
ลูกเป็นยังไงบ้างดูแขน
ไปดูรถก่อนนะ
โอ้
สิ
เออเดี๋ยวพาน้องเขาไปหาหมอเลยเดี๋ยวคุณแม่รอรออยู่รับเอกสารแป๊บนึงนะครับไปพาน้องไปหาหมอ
โอ๊ย ลูกเลือดไหล
ไป
ก่อนเลยครับ
ไหวไหมลูกไหวไหมลูก
โอ๊ยน้อง
ไหวไหมลูก
การประกันภัย คือการบริหารความเสี่ยงภัยวิธีหนึ่ง ซึ่งจะโอนความเสี่ยงภัยของผู้เอาประกันภัยไปสู่บริษัทประกันภัย เมื่อเกิดความเสียหายขึ้น บริษัทประกันภัยจะชดใช้ค่าเสียหายทดแทนที่ได้รับความคุ้มครองในกรมธรรม์ การประกันภัยให้แก่ผู้เอาประกันภัย โดยให้ผู้เอาประกันภัยจะต้องเสียเบี้ยประกันให้แก่บริษัทประกันภัยตามที่ตกลงกันไว้ การประกันภัยคือการบริหารจัดการความเสี่ยงรูปแบบหนึ่ง โดยมีองค์ประกอบส่วน สาม ส่วนดังนี้คือ หนึ่ง ผู้รับประกันภัย สอง ผู้เอาประกันภัยหรือผู้ถือกรมธรรม์ สาม ผู้ได้รับผลประโยชน์ การประกันจักต้องผ่านกระบวนวิธีการพิจารณาประกัน เพื่อผู้รับประกันจะประเมินความเสี่ยงล่วงหน้าของบุคคล กลุ่มคนหรือทรัพย์สินนั้นๆ พร้อมกับกำหนดรายละเอียดความคุ้มครอง และค่า เบี้ยประกัน ผู้รับประกันอาจรับประกันโดยแบ่งความเสี่ยงมาส่วนหนึ่ง หรือปฏิบัติหาความเสี่ยงนั้นอาจได้รับได้หรือ ผู้รับประกันอาจรับประกันโดยเพิ่มอัตราดอกเบี้ยพิเศษ เพื่อให้สามารถครอบคลุมความเสียหายที่เกิดจากขึ้นเกิดขึ้นในอนาคต การทำประกันเป็นการสัญญา ต่างตอบแทนที่ต้องที่ต้องตามกฎหมาย โดยคู่สัญญาต่างมีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบต่อกัน ผู้รับประกันจะต้องคุ้มครองผู้เอาประกันตามรายละเอียดที่สัญญา เมื่อมีความสูญเสียหรือเสียหายเกิดขึ้น โดยชดเชยตามรายละเอียดความคุ้มครอง ผู้เอาประกัน ก็มีหน้าที่ชำระเบี้ยประกันตามที่ระบุในสัญญา เพื่อให้ความคุ้มครองเป็นไปอย่างต่อเนื่อง การทำประกันจุดประสงค์แท้จริงคือ เพื่อแบ่งเบาความเสี่ยงจากบุคคล กลุ่มคน หรือทรัพย์สินนั้นๆ ออกเป็นส่วนโดย ร่วมกันชดเชยเมื่อความเสียหาย เกิดขึ้น โดยยึดหลักสุจริตเป็นที่สำคัญ และการทำประกันมิใช่สัญญาเพื่อค้าเอากำไรค่ะ
รอใครเนี่ย
นี่นะคะคือเบื้องหลัง <laughs> เราฮามาก ดูดูนี่นี่ไหนพ่อพ่อเอ้พ่อแอปเปิลใส่มิกกี้เมาส์ <laughs> ดูดูแม่หน่อยแม่แม่หันหน้าหันหน้านี่นี่แม่แม่เป็นไงชาวบ้าน